รถรถรถ
มาแล้วเต้ย จะมาถ่ายตั้งปี มันย้อนแสง
มัน
มามา มา มา นี่เลยเฮ้ย มา มามา
จะลอยไปหาโนนะ
มา มาถอย ถอยมาถอย ถอย
นี่เล่นอยู่หน้าบ้านลูกไป
ถอยมา
เริ่มเลยไกลเราเราเล่นอยู่หน้าบ้านเราเลยนะ ใช่เหรอ นี่อยู่หลังเฮียนแหละกิ่งอยู่หลังเฮียนเลย ถอย
บอกต้นไม้ ใช่ตัวมา
ใส่โซ่ ใส่โซ่ ใส่โซ่ก่อน
มามา มา มามา มาเร็วมาเร็ว
นี่ลูกเดี๋ยวรถเสร็จเนี่ยพาไปวิ่งเล่นอ้อม สระน้ำเลย โซ่ยาวปล่อยลงไปเลย
เฮ้ย
เราทำ บัวไปดึงรถ
มา
มันจะขึ้นไหม คอนเทนต์บัวดึงรถนะครับ
มาเลยมา
นี่ ยามเห็นเลย ยามไปใส่
เงามา
ยามเห็นเลยไกลๆนี่พี่
บน
เอาน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวอ่ะ
กินไหม
กิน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 หมายถึงบัวให้บัวกินเลยผมกินละ
บัวแม่ยังแกะไม่ได้บัวใจเย็นลูกบัวบัวบัวอย่าบัว
คนเข้าได้เยอะดีนะมัน เขาคนปฏิสัมพันธ์กับนางเยอะ หมาก็กลัว
แกะ
ไม่กลัวอะไรหมาหรอก
แกะไม่ได้
กัด
แกะไม่ได้
กัด
กัดไม่ได้ฟันก็ แป๊บนึง
ใจเย็น
มันร้อน
อะไรร้อน
อากาศ สดชื่น
ไปเล่นดินปะ ไปดึงรถมาหน่อยแม่งขี่ลง ไป เอามาดูว่าดึงขึ้นว่ะ โอ้โห มันจะขึ้นได้ไงครับมันดูลงไปขนาดนี้ดูวะ ดูความเหลื่อมล้ำฮะ ตรงนี้กับตรงนี้ นี่ผูกก็ต้นนี้เดี๋ยววะ เอาหัว ใช่จีขานตามมัน
เอ้ย
กินดินใหญ่เลย สถานการณ์ธาตุดินหรือเปล่า
นะครับ
นะกินไปลูก หิวแล้วกินไป ฮะ
สาวหมวยมาหา
ฮะ
สาวหมวยมาหา
หามวยไหนหมวยไหนผมมีหลายหมวย <laughs> คุณจะเอาหมวยไหน เอา สาวหมวยนี่วะ เอามานี่มานี่สาวหมวย หรือว่าหมวยไหน
อย่าพูดเยอะได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวนี่เร็วมานี่เร็วเร็วเร็ว พี่บัวอยู่นี่นี่ พี่บัวอยู่นี่พี่บัวนี่ เล่นดินอยู่หลังบ้านนี่ เฮ้ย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  มาเลยดิที่มันไหลกวางอยู่นี่ เออถูไปลูกเล่นไปเลย เออ อย่าไปมันแน่นๆมั้งลูก คือพี่หัวเขาใหญ่เลยกูว่า ต้นใหม่มันหลายอยู่ริมริมริม จ่ายไปต้นนั้นไหม ต้น ฮะ
รถติดลมติ
แม่รถติดลม เฮ้ยบัวบัว บัว สาวหมวยมาหาบัว
เอาหมวยเอาหมวยมาหา
สาวมาหาแต่งตัวมาอย่างดีเลย ไปไล่ออก ไปไล่ไปหามีนตัง หัวครับหัว ออกหัว ยายผมนึกว่ายายผมนึกว่า
เอานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ลืมเบิ่งต้นไม้วะ
เจ้าคือบอกมาพี่
มาจากไหนมันหก
ว่าได้เอาไอ้ผุ่นอยู่ลุง ลืมไปว่าอยู่นี่ต้นไม้ปลูกไว้ เรียบร้อยแล้วลูกพี่คอย โอ้ง่าจำมับเลยวะ
เอ้ยง่ายจุ่มดิน
ไปเร็วๆผู้สาวนี้เลยเร็วๆ ไปเร็วๆผู้สาวนี้เลยเร็ว โอ้ยกล้วยก็อยากกินพี่น้อง ผู้สาวก็อยากได้
เอาหมวยเอาหมวย แต่งตัวมาอวยผู้บ่าว
บยานเด้อเมีย หัวบัวบานบอกแท่นบัวบาน
โอ้ยอยากน้ำไม้
หมายถึงบัวบานไม่กลัวหรอกเมียนะ
พี่ตัง
อันนี้เอา
บัวบานไม่กลัวเมีย สุดยอดมากลูก
อันนี้มีอั่งเปามาให้
อังเปา ไปล่างเปาหน่อย
คุณแม่สมสมัยฝากคะแนนมาให้
ล่างเปาหน่อยเร็ว ไอ้หัวรุดรุดผูกกันได้รุดหรือหัว หัว ผูกต้นนี้ก็ได้หัวดิ หัวผูกต้นนี้ก็ได้ดิ ต้นนี้มันต้นไหนวะไร เอาตายเลือดตาย ถอยถอยถอย เดี๋ยวลุงเดี๋ยวผม
รถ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 
ต้นไม้ใหญ่เด้อผูกอยู่ปะ ไปรับแทนหน่อย
ไม่ได้ห้องหายังห้องหามา
เอาหาหมา เออ อ๋อมีโซ่นะครับเขามา รับอั่งเปาจากคุณแม่คุณแม่อะไรครับ
แม่สมสมัยสมสมัย
คุณแม่สมสมัย
ฝากคะแนนมาทางบ้านลุงบุญ
ขอบคุณมากๆนะครับ
โอ้ยกล่องข่อยมีปัญหา
เอากล่องมีปัญหาเลย จะมาย้อนแสงหรือเปล่า
บอ มันเป็นอหย่างมันหายไปเลย แข็งเกินนี่
เออ เอาเลยพี่บัวพังเลยลูกพังเลย เอาเลยลูกพังเลยลูกพังเลย ต้นไม้เนี่ยพังเลยลูกพังเลย โอ้ยโอ้ย
บอผู้หญิงอยู่นี่ลูก
บัวผู้หญิงนี่ลูก บักเลิศ
ทั้งหมาทั้งช้าง
เลิศบอกเขาด่ากูแล้ววะ เออชุดน่ารักดี
ตังมีตังอยู่นี่
โอ้ตำอหย่างวะเขายังขี่เนี่ยฮะ
ตังมานี่นะ
เดี๋ยวไปไล่ไปไหนอะ ไปไล่ไปสมัครเป็นลูกศิษย์มีตังไป
อ๋อ
มาเด้อไว้ไล่
แต่อันนี้คล้ายๆกันนะเนี่ย เอาไม่จังน้อยในขอยันเอาไ่ได้นี่ทั้ง
บ่ได้ จะมาถ่ายทั้งปี มันย้อนแสง
มันบ่มันเป็นพื้นที่อหย่างดอกมันว่าเพิ่นแน่นเนาะ
พื้นที่เต็ม
บ่ฮู้คือกัน
พื้นที่เต็ม
ที่มาถ่ายทั้งปีอ่ะ
ท่านี้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
เลยเลยเลย
เฮ็ด
อะไรมา
คน
คะแนนจากคุณแม่ สมสมัยนะคะ ไอ้พี่เลิศแล้ว
ฝากมาให้พี่บัวนะคะ
พี่บัวคล้องคืนเลยนะพี่บัว เอา
ให้สาวอุ้มเป็นสะพานบุญให้คุณแม่สมสมัยฝากมาให้พี่บัวเอ้า
อุ้ย อุ้ย อันนี้เสียแล้วไม้กระสันเสีย
โอ้ยแล้วคุณนาย
นี่ผมหันไปไหนไม่ได้เลย เออหันเองเอา
เยอยู่อีกที่มีหัวใจค่ะ
เอ อ โอ้ โอ้
โอ้ยทั้งคุณกะ
โอ้วัวแม่โอ้ โอ้ลูกบึงไปเด้อพอพันเลยนี่โอ้
เออยังเป็นตาย่านแท้
โอ้ โอ้ เขาแล้วเขาแล้วเขาดากแล้วเขาดากแล้วเขาดากแล้ว เขาดากแล้วเขาดากแล้ว
คักหลายเนาะ อันนั้น
โอเคนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่ง
ยังแหละคุณนายเป็นยังคือยังไปนั่ง
กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวเปลี่ยนแม่กระสันก่อน
ไปยืนอันนั้น